ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องย่าพารวยเนาะค่ะนะ มื้อนี้ก็มาเปิดทรัพย์ หลวงปู่สิพาเปิดโชคเปิดทรัพย์ว่าซั่นว่า ก็เลยพากันมา วัดถ้ำน้ำตาดกัลยา วัดหลวงปู่ทองโตเนาะค่ะเนาะ พระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ วัดหลวงปู่ทองโต เอิ้นง่ายๆ วัดถ้ำน้ำตาดกัลยา หลวงปู่เพิ่นสิพาเปิดโชค เปิดรับทรัพย์ว่าซั่นว่า เปิดรับทรัพย์ เอา สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา ฝันดีบ่น้อ มาวัดจังสิ ฝันบ่
เอาฝันอยู่เด้อค่ะ
เอาฝันว่าจังใดล่ะหึ
เอาฝันว่าถืกเลขนะคะ
เอาถืกหลายปานใดล่ะ
โอ้ ว่าสิถืกแสนสองแสนนี่ล่ะ ซั่นความฝันเนาะค่ะ
สาธุ เนาะ สาธุ สาธุนำเนาะ ค่ะ ได้ตัวใดล่ะหึ
เอา อัน ก็จังว่าหลานน้อยบอกหั่นล่ะ ก็ได้ หรือแม่นเก็บไปฝันบุค่ะ
เอ้า ได้ตัวใดล่ะ หลานน้อยบอกตัวใดล่ะ
อันหลานน้อยฮ้องขึ้นว่า 98 ไหมค่ะ
บ่
จ้า
โอ้ ถืก
ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ถืกตัวมักพอดีเลย
จ้า
ลองเบิ่งเนาะ
จ้า ลองเบิ่ง
ต้องเอาให้ได้หลายๆ กว่า 200,000
จ้า บอกอยู่ตลอดหั่นล่ะ หลานก็ได้
เดี๋ยวต้องตามแล้ว
จ้า
พี่น้องเพิ่นว่าได้ 89 ว่าซั่นว่า
ค่ะ
89 เด้อ 89 ขอให้ถืกหลายๆ ขอให้เฮงๆ รวยๆ
จ้า
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคลองเบิ่ง เพื่อถืกรางวัลใหญ่ๆ หลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่เพิ่นสิพาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดรับทรัพย์ว่าซั่นว่า
เป็นวันอะไร เป็นวันที่ครบรอบกับไอ้วันสวรรคตขององค์พระ องค์ดำเด้ องค์ดำแล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไง เป็นวันสวรรคต เป็นวันที่ 25 เมษายนพอดี หลวงปู่จึงทำพิธีเพื่อระลึกถึงท่านด้วย นะ ทำประจำ งั้นแล้วลูกหลานชาวพุทธชาวไทย
หลวงปู่ทองโตโลกเทพอุดร เพิ่นสิพาเปิดรับทรัพย์ เปิดโชคเปิดทรัพย์เนาะค่ะเนาะ เอาให้ได้หลายๆ ล้านเพิ่นว่า มื้อนี้เจ๊จินดาก็มาเด้ เดี๋ยวสิมีเลขเจ๊จินดามาบอก
เป็นวันที่ลูกหลานชาวพุทธชาวไทย
มาพ้อเจ๊จินดาพอดีมื้อนี้
น่าสนใจมากในการสร้าง
ค่ะเนาะ ความฝันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาจะในสถานที่หลวงพ่อทองโตเนาะค่ะ เพิ่นสิมีการบวงสรวงแบบว่าเปิดบุญบารมี เปิดทรัพย์เนาะค่ะเนาะ เปิดให้ลูกหลานเพิ่นทุกคนถืกเลขในวันที่ 2 สิฮอดนี่ค่ะ ก็เลยได้มานำเพิ่น
สาธุ
แม่น มานี่ ไปบ่ถนัด ไปบ่ถนัดเว้า
บ่เป็นหยังค่ะ อยู่ห่างกันอยู่
ค่ะ รอบข้างใช่อยู่ดอกค่ะ
แม่น มานี่ ฝันก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะ มื้อเลขออกก็จุกนำเลข 59 กับ 46 หลาย จุกแฮงค่ะ ใจเจนแล่นตายอย่างเกียดค่ะ
บ่กลับหัวนำเขาเจ้าบ่ค่ะ
อัน เขาเจ้าผู้บริวารที่ป่าไปนำนี่ เพิ่นบอกบ่ฟังแหม บอกให้เพิ่นซื้อ 59 เพิ่นไปซื้อ 56 แหม มันถืก
โอ้
แม่น
แต่เขาเจ้าเก่งกว่าอาจารย์หรือจังไดคะเนี่ย
เขาเก่งกว่าแหม เขาบอกว่าอัน 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน แต่ผู้ข้าซื้อแต่ 59 บ่ได้แก้ตัว บ่ได้หยังเด้อ ซื้อแต่ 59 จ่ายสิ้นลิ้นเลยค่ะ มันออก 56 แม่นบ่
อาจารย์เป็นคนตรงเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เป็นคนตรงก็เลยเอาตรงๆ
เอาตรงๆ ไว้ ก็สมมุติว่าเพิ่นสิให้ถืก แต่มันก็สิถืกตรงเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเพิ่นว่ามันกลับหัวแหม กลับหัวกับผู้ดีก็มานอนเจ็บใจ ว่าเป็นหยังคือบ่ให้ลูกให้ถืกให้มันตรงแหน่ว่าซั่น เพิ่นบอกว่า จินดาเอ้ย เพิ่นว่าเลขมันสิออกอันใหม่แล้วเด้อ เพิ่นว่านอนกลางคืน 024 กับ 79 เพิ่นว่า
งวดนี้บ่ค่ะ
แม่น
งวดวันที่ 2 นี่เนาะ
วันที่ 2 เพิ่นบอกว่า 024 กับ 79 ก็เลยบ่เชื่อดอก ก็เลยว่าสิเบิดหลายแล้ว บอกว่าซั่น ก็มานอนฝันใหม่อีก เพิ่นว่าจินดาเอ้ย เพิ่นว่าไปย้ายปู่ไปซะก่อน ย้ายออกทางนอกนำ แล้วก็ย้ายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แยกออกจากปู่ย่า เพิ่นว่าจังซั่น องค์เทพองค์ยันต์ก็แยกออกจากกัน จังซั่นมันสิซื้อเลขแล้วมันมีแต่สิสุยๆ เพิ่นว่าจังซั่น ก็เลยได้มาย้ายเพิ่นใหม่ เปลี่ยนใหม่เบิดเลย ตามที่เพิ่นสั่ง
งวดหน้าก็ต้องจวดแล้ว
แม่น พอเปลี่ยนใหม่แล้วมาฝันใหม่ มาฝันใหม่เพิ่นน่ะเอาย้ายเพิ่นไปกับม่วนเนาะล่ำกันคักแน่พุ่นแหละ
อืม
ในความฝันในกับฝันนะค่ะเด้อบ่แม่นเรื่องจริงฝันนอนฝันหลาย
ค่ะ
กินหลายฝันหลายค่ะ มันนี่เพิ่นก็เลยบอกว่าไปเหตุ ฝันเห็นผู้เฒ่าหลายหลายผู้เฒ่าน่ะ จักผู้เฒ่าไปไส ผู้เฒ่าน่ะก็เจ้าไปรอบัตรคิว ก็เลยได้ไปรอนำเพิ่น
อืม
มีผู้เฒ่าว่านั่นนั่นมึงเก่านะแม่น่ะบัตรคิวมึงละเพิ่นน่ะก็แนมไปก็ได้จับขึ้นมาค่ะ957 จ้ะบัตรคิวอันนั้นน่ะ957พอกำลังก็สิแล่นไปนำผู้เฒ่าอีกผู้เฒ่าผู้หนึงว่ามึง15มึงบ่เอาบ่ก็เลยแล่นกลับไปเอา15อีกนะคะ
อืม
ก็เลยได้ผู้เดียวมี2คิว
อืม
ฝันเป็นจังซั่นน่ะ ฝันจะซื้อมักก็ซื้อนำนะคะเด้อบ่มักก็ผ่านไปเนาะมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ คือคนมักตัวเลขนำค่ะบ่มักก็ผ่านไปแต่บ่ถือคนบอกอยู่อุดรนะคนหมุนมันอยู่บางกอกมันว่า
ค่ะ
ยังบ่รู้ว่าสิเป็นตัวไหนฝันซื่อๆค่ะ
แม่นค่ะแม่น
ค่ะถ้า FC มากก็
จ้า
ค่ะฝากช่องในเจเด้อฝากช่องนำแน่ค่ะ
จัดเด้อค่ะเด้อ
ซ่องหยังเนาะค่ะเนาะ
ช่องญาพารวยค่ะ
ยาพารวยกับหยังเนาะค่ะ
สุภาพรพารวยค่ะเจ
สุภาพรพารวย กดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆกับยาพารวยกับ สุภาพรพารวยนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นได้มีกดไลค์กดแชร์หัวใจรัวๆนะคะ สาธุค่ะรวยๆนะคะ
สาธุค่
ค่ะสาธุ
สาธุ
ะ
สาธุค่ะขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ จ้าสาธุค่ะ
จ้า